สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ วันนี้จะมาแนะนำการใช้เหยื่อปลานิลตัวนี้นะครับสองห่วงนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจาก ห่วงข้างล่างกันก่อนเลย ซึ่งสามารถเล่น action ได้เยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการ ปล่อยจมนะครับ ปล่อยจมโคลงลงไปเลย แล้วก็ เราจะเคาะเคาะรัวๆรัวๆแล้วเก็บสาย เหยื่อวิ่งสักหนึ่งเมตร เราจะหยุดให้เหยื่อจมนะครับ ทำอย่างนี้เป็น step step ไปนะครับ ปล่อยเหยื่อจมเลยนะครับเหยื่อจะจมโคลงนะครับ พอเหยื่อตกพื้นแล้วเราจะเคาะนะครับเคาะรัวๆนะครับ แล้วเก็บสายทีละนิดนะครับ หยุดครับ รอครับ สลับกันไปนะครับ ปลามักจะกัดจังหวะที่เราปล่อยเหยื่อให้จมนะครับ เห็นไหมว่าผมเก็บสายน้อยมากนะครับ จะได้ action เหยื่อที่พลิกตัวบ้างสลับซ้ายขวาบ้าง แล้วก็จมโคลงนะครับ กัดครับกัดครับ วันนี้ปลาค่อนข้างระแวงนะครับ ฝนทำท่าจะตกด้วยกัดยากมากครับ เดี๋ยวเรามาดู step ที่สองนะครับ เดี๋ยวเราตีไปปล่อยจมโคลงแล้วก็กอช้าๆแล้วก็หยุดนะครับกอช้าๆแล้วก็หยุดสลับกันนะครับ การใช้ action นี้ก็มีลูกค้าหลายท่านเอาไปใช้ แล้วก็ได้ทั้งปลากระพง ปลากดคังนะครับ ในบ่อบุฟเฟ่เนาะ เอาช้าๆครับ เดี๋ยวลอยขึ้นมาครับ เดี๋ยวจะว่ายเป็นตัว เอส นะครับ พอเราหยุดเขาก็จะจมโคลงนะครับ เราก็จะค่อยๆว่ายขึ้นมาอย่างนี้ตามสายเหยื่อ แล้วก็หยุดนะครับ อันนี้ก็ หรือเราจะปล่อยเคาะก็ได้ครับ ที่ปล่อยจมนะครับ ปล่อยจมหนึ่งพื้น เคาะแบบยูรามิกิก็ได้ครับ อันนี้คือสาม step ที่ไล่ไล่เหยื่อกับพื้นนะครับ เคาะ เคาะ หนึ่งสองสามแล้วแต่ครับหนึ่งสองหนึ่งสองสาม เดี๋ยวก็ฉลับน้ำพลิกตัวบ้าง นี่ครับกัดครับ ตัวที่กัดที่แรกตรงนี้นะครับ ที่เราใช้ step แรก กัดที่เดียวกันเลย ปลาค่อนข้างระแวงมากนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะติดปลายจมูก ไม่คืนครับ ไม่คืนมันระแวงมากครับลูกโป่ง คือวันนี้ตกยากครับค่อนข้างตกยากมากเลย โอเคครับนะนะ สาม step ไล่เคาะกับพื้นนะครับ อันนี้คือการเล่น เฉพาะห่วงล่างห่วงเดียวนะครับ อันนี้ อันนี้คือสาม step เล่นปลากับหน้าดินนะครับ แล้วก็ ใช้ step แบบเดิมครับ เราสามารถไล่ไล่กลางน้ำได้ด้วย อ่า step แรกนะ เคาะรัวๆแล้วก็หยุดนะ ก็คือ คราวนี้เราจะไม่ปล่อยให้มันถึงหน้าดินนะครับ ปล่อยจมสักสามวินะครับ แล้วเราก็เคาะ ปล่อยครับปล่อยแป๊บเดียวนะครับ หนึ่งสองประมาณสองวิครับแล้วก็เคาะต่อเนื่อง อันนี้คือไล่ ไล่เหยื่อให้อยู่กลางน้ำนะครับ เป็นข้อดีของเหยื่อประเภท lipless นะครับ ที่เราจะสามารถ adapt ไปใช้กับได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะระดับน้ำไหนเราสามารถเล่นได้เลยนะครับอันนี้เฉพาะห่วงล่างนะครับ มีหลาย step เลย อันนี้ใช้ในกรณีที่ปลาไม่กินหน้าดินนะครับปลาอาจจะลอย อ่า อันนี้คือ ใน step ที่ปลาอาจจะลอยนะครับ อ่า ถ้าเกิด เป็นช่วงเย็นแล้วปลาขึ้นมากัดผิวน้ำอย่างนี้ แล้วกัดกัดไม่โดนเหยื่อนะครับ เหยื่อตัวนี้สามารถอยู่ใต้ผิวน้ำได้สัก สามสิบถึงห้าสิบเซนนะครับ ตีไปแล้วเราก็กอมาเลยครับ กอมาช้าๆ เหยื่อจะว่ายเป็นตัว เอส นะ ก็สามารถ เล่นปลาที่ขึ้นมากัดช่วงผิวน้ำช่วงเย็นได้ หรือไม่ก็ช่วงกลางคืนนะครับที่จะกัดด้วย ปลากระพงนะ ตีไปแล้วเราก็กอเลยครับ กอไว้เฉยครับ แล้วก็มีอีก step หนึ่งครับ ก็คือถ้าเกิดไม่กัดกอนะครับ กัดอยู่ใกล้ผิวน้ำแต่ไม่ขึ้นผิวน้ำเลยก็คือ เคาะรัวๆอย่างนี้ครับ แล้วเก็บสาย เก็บสายช้ามากนะครับ เก็บสายช้ามาก เคาะตลอดครับ ปลาจะกลับวิ่งขึ้นนะครับ ในกรณีที่เขากอแล้วไม่กัดนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นห่วงบนกันบ้าง จะเกี่ยวห่วงไหนเหยื่อก็จมโคลงนะครับ ทีนี้เรามาเล่นห่วงบนกันบ้าง เราก็สามารถใช้ step เดิมได้นะครับ การเคาะรัวๆแล้วก็หยุด คราวนี้เหยื่อจะ จากจะซิกแซกนี้ก็คือจะมีการกระพือของเหยื่อ คือการพลิกตัว พลิกตัวแล้วก็มีการโยกซ้ายขวาด้วย แล้วก็พลิกพลิกตัวพลิกตัวเยอะขึ้น จะให้คลื่นน้ำที่แรงขึ้นนะครับห่วงบน การเคาะใช้งานแบบห่วงล่างเลยนะครับ แต่จะได้ action ที่แรงกว่า คือเรียกปลาได้ดีกว่านะครับ ในกรณีบางกรณีที่ปลา กิน step เหยื่อแรงๆนะครับ การเคาะเคาะเบาเคาะแรงนี่เราต้อง พยายามไล่ไล่ความ ไล่น้ำหนักในการเคาะดูนะครับ เพราะว่าบางแต่ละบ่อ นี่ครับ ตอนนี้ห่วงบนนะครับ ถ้ากอกอเร็วๆนะครับ กอเฉยๆนะครับ มันจะเหมือนกระดี่เหล็กครับ สามารถตีตามประตูน้ำไหลแรงๆได้นะครับ action จะเหมือนกระดี่เหล็ก จะเหมือน vibration นะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาเคาะกับพื้นดูบ้าง การเคาะกับพื้น ของห่วงบนเนี่ยเหยื่อจะดิ้นแรงกว่านะครับ ตกพื้นเลยนะครับ เคาะครับ จะหนึ่งสองหรือหนึ่งสองสามก็ได้นะครับ สลับกันได้ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ในการใช้เหยื่อ บอก อยู่ที่จินตนาการของเรานะ ข้อดีของเหยื่อประเภทที่ไม่มีลิ้นอย่างเงี้ยเขาจะไม่ล็อก action ตายตัวนะครับ เราสามารถ เล่น action กับเขาได้เยอะมากไล่ระดับน้ำได้เยอะมาก จะหยุดรอจังหวะแป๊บนึงนะครับ ให้เหยื่อเขาจมโคลนนะครับ ปลามักจะกัดในช่วงนี้ ช่วงที่เราหยุด อ๋อขยับด้วย เก็บควายครับ เคาะหน้าดินไปแล้ว ไล่กลางน้ำก็ใช้ step เดียวกับห่วงล่างได้เลยนะครับ ก็จะให้อาการที่เหยื่อฉลับพลิกไปพลิกมาแล้วก็ฉลับ คือการการฉลับของตัวเขาอย่างนี้ครับ เขาจะเขาจะมีการปิ้นของตัวอย่างนี้ ปิ้นปิ้นฉลับอย่างนี้ ก็คือห่วงบนนะครับ จะเป็นการปิ้นของตัวฉลับน้ำเนี่ย เยอะกว่าจะให้ action ที่แรงกว่าครับ อ่าห่วงบนนี่เราใช้ jerk ก็ได้นะครับ หรือห่วงล่างสามารถใช้ jerk ได้ห่วงล่างเวลาเราใช้ jerk เนี่ยพอเรา jerk ขึ้นเหยื่อเหินขึ้นเขาจะว่ายเป็นตัว S อาจจะขึ้นกรรเชียงเฉียงข้างนี้บ้างเหมือนปลากำลังจะตายนะครับ แล้วก็จมโคลง แต่ถ้าเรา jerk ห่วงห่วงบนเนี่ย เหยื่อก็จะดิ้นเป็น ดิ้นแบบ ดิ้นดิ้นถี่ๆอย่างเงี้ยครับ จะรู้สึกสะเทือนตื้ดเหมือนเรายกกระดี่ครับ ในการยกห่วงห่วงบนนะครับ กับห่วงล่างต่างกันตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองยกห่วงบนดูบ้างช่วงที่ปลาเคี่ยวๆมากๆ แล้วก็ตกยากๆครับ การ jerk ปล่อยจมเนี่ยปลาจะกัดจังหวะจม ค่อนข้างจะได้ผลดีครับ ได้ตัวได้ตัวบ่อยมากในการที่แบบช่วงที่ปลามันเคี่ยวมากๆตีอะไรก็ไม่กินตียังไงก็ไม่กิน ต้องรอให้เขาจมไปถึงพื้นก่อน เป็นที่สาม รู้สึกว่าเหยื่อเขาดิ้นวืบมาเลยนะครับ การเจอห่วงบนนะ ถ้าห่วงล่างจะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่เพราะว่าเขาจะว่าย ให้ action ที่ต่างกัน action เยอะมากครับเนี่ย อ่าบางคนเอาไปใช้นะครับก็คือเขาจะยกแบบกระดี่เหล็กเลยนะครับ ยก ยก ยกแล้วก็ปล่อย ยก ยกแล้วก็ปล่อย action ก็จะได้ผลดีในระดับหนึ่งนะครับ คือไม่มีผิดไม่มีถูกครับ นะลองไปทดลองใช้กันได้ อันนี้ก็เป็น action คร่าวๆที่เรามาแนะนำนะ สำหรับคนที่ถามมากันเยอะเลยนะครับ ว่าใช้ยังไง ได้ action แบบไหนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็แล้วแต่จินตนาการของน้าๆมีเทคนิคใหม่ๆก็มาแชร์กันนะครับ หน้า Facebook ผมนะครับ